พี่วันเนี่ย นะ เคยมีความคิดหนึ่ง ซึ่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้า พระอรหันต์ที่เคยมีมา ส่วนใหญ่เนี่ย ด้วยคุณธรรมของท่านที่เข้าวิมุตติได้ตัวเนี้ย จะมีการดูแลยังไง ท่านก็บอกว่ายิ่งใหญ่มาก อยู่ที่ลูกตั้งจิตแล้วแรงอธิษฐาน เมื่อได้วิมุตติแล้วทุกอย่างมันจะมีการที่เขาเรียกว่า เหมือนคุณธรรมตัวเนี้ย ท่านจะเริ่มมีในเรื่องของการที่เข้ามาดูแล พอเข้ามาดูแลเนี่ย ชีวิตเราจะเหมือน จะต้องเป็นผู้วิเศษไหม ก็คงไม่ใช่นะ ก็ยังเป็นมนุษย์เดินดิน แล้วก็เพียงแต่สุขภาพจิตตัวเนี้ยเขาดีขึ้นนะคะ เขาดีขึ้นยังไง ทำไมพี่วันเชียร์จังเลยให้เข้าแต่วิมุตติ ให้เข้าแต่วิมุตติ ให้เข้าแต่วิมุตตินะ อันนี้นะ เอาง่ายๆนะ ในบ้านนิพพานเนี่ย ที่พี่วันจะบอกว่าคนที่รู้ขี้พื้นหรือรู้ประวัติของพี่วันมากที่สุดเนี่ย เอาเลยนะ พี่วันคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเพจเนี่ยค่ะ นะ น้องเอิงนะคะ นะ รู้เพราะเหตุผลเขาเป็นคนที่เข้ามา ตั้งแต่ต้นๆ คำว่ารู้เนี่ย เขารู้จนกระทั่งว่าชีวิตพี่วันเนี่ยนะ เขาเรียกว่า ล้มเหลวแบบไหนมานะคะ สิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันแค่จะมาบอกว่านะ ตัวเขากับตัวพี่วันเนี่ยนะ ก็มีการเริ่มต้นในการเดินทางทางธรรม แต่ทำไมเขาจึงเชื่อว่าพี่วันถูกยกจิต เพราะการที่คนคนหนึ่งเนี่ย เหมือนเนี่ย ถ้าพี่รุ่งรัตน์หรือแบบว่าน้องอมรมาศเนี่ย ไม่ได้เข้ามาสัมผัส ไม่ได้ใกล้ชิดพี่วันเนี่ยนะ บางคนสร้างตัวตนจากการที่มีผู้ติดตามหรือมีอนุนี่นี่ ก็อาจจะมีเมตตาต่อกัน แต่สำหรับคนนี้นะคะ เขาเห็นตั้งแต่สิ่งที่เขาเรียกว่า นะ พี่วันมาทางไหน มายังไง จนกระทั่งพี่วันเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่นะ พระไม่เคยสอน สิ่งที่พระไตรปิฎกที่อาจจะมี ใบไม้นอกกำมือ แต่ไม่มีใครที่จะเอาใบไม้นอกกำมือมาสอน เพราะมันมองว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ต้องจับต้องได้ ต้องนู่นนี่นั่นได้นะ สิ่งที่พี่วันเองก็อยากจะมาเชิญชวนหรือมาแนะนำนะคะ ว่า นะ พี่วันเนี่ย มีสิ่งที่เขาเรียกว่า นะ ทุกอย่าง เมื่อความที่เราตั้งใจไว้ในเรื่องใดในชีวิตแล้วมันไม่ลงตัว คำว่ามันไม่ลงตัวคือมันไม่สมหวัง มันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจ และวันหนึ่ง ทำไมเราจึงต้องนะ ถอดตัวเองหรือถอนตัวเองออก จากการที่จะต้องเดินไปในตำแหน่งนั้นแบบบ้าบอคอแตก เขาเรียกว่าโอ้โหมุ่งมั่นมากแล้วก็ทำอะไรนี่แบบโอ้โหจะต้องแบบเป๊ะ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 นะเนี่ย คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคน ถูก ให้ความรู้มาทุกอย่างนะบนโลกนี้เยอะมาก นะ สุดท้ายในความเยอะตรงเนี้ย ไม่มีใครกล้าพูดว่านะ ทุกมหาวิทยาลัยทุกโรงเรียนที่สอน ไม่มีใครกล้าพูดว่ามีวิชาที่เลิกปวดเจ็บใจได้ นะ มีแต่ในพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่ค้นหาสัจธรรมจริงๆจะไม่ได้เข้าไปศึกษานี่แหละคือการที่เขาเรียกว่ามีบุญหนุนมามีต้นทุนมาที่แตกต่างกันแต่อยู่ที่ในการเดินทางตรงนั้นเนี่ยใครจะได้รับตัวสนับสนุน เนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าไม่อยากแบบว่าจะต้องแบบมีพิธีการมากมายมีต้องแบบว่า ให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือเราเราก็เดินตามทางทั้ง8ทางในสายอริยมรรคทั้ง8ตัวเนี้ยเดินยังไงก็ไปถึงวิมุตติเดินแบบนี้8ทางอย่างนี้เดินยังไงก็ถึง นะแต่ตัวสำหรับตัวพี่วันจะบอกว่าถึงถ้ามันใช้เวลานานเนี่ยมันต้องข้ามภพข้ามชาติตัวเนี้ย มันยังไม่มี คำตอบที่ชัดเจนในชาตินี้ให้เราอะในเมื่อตัวเราเนี่ยนะได้มารู้แล้วว่านะคนที่มาเกิดแล้วเนี่ยจะแก้เจ็บปวดใจได้ยังไงเนี่ยเหมือนพี่รุ่งรัตน์เนี่ยก็จะบอกว่าเวลาโดนเขาพูดเวลาโดนเขาทำใส่หรือแม้แต่น้องคนอื่นโดนเขาประชดประชันเนี่ย ใจตัวเนี้ย เราต้องมาเทียบดูเดือดไหม ผุดผุดผุดไหม หรือ มันเป็นลักษณะ เข้าใจแหละ แล้วพยายามปล่อยวางแล้วก็ใช้ตัวปัญญาไม่ปะทะ พยายามที่จะออกมาเพื่อที่จะทำให้ใจเราตัวนี้ไม่ว้าวุ่นนะมันไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำกับคำพูดที่เขาทำให้เราร้าวรานใจ นี่คือตัวปัญญานะแต่ตัวปัญญาบางครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวอภิญญาญาณ หรืออภิญญาถ้าเป็นตัวอภิญญาญาณตัวเนี้ยมันตัดชุบเลย นะคำว่าตัดชุบเนี่ย คือมันไม่แสดงอาการผุดผุดผุดแล้วมันไม่มีอาการเจ็บปวดใจแต่มันจะมีตัวปัญญารู้ว่า เราก็เป็นคนที่นะต้องการสายธรรมที่แข็งแกร่งเราจึงต้องแยกจากสิ่งที่เป็นมลทินออกไป มันไม่ใช่เป็นการหนีมันไม่ใช่เป็นการแพ้แต่มันเป็นการที่เขาเรียกว่าใช้ตัวปัญญาตัวเนี้ยนะจัดการกับการที่เราบริหารให้ชีวิตของเราตัวเนี้ยอย่าเปื้อนกับสิ่งใดที่บางครั้งสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิชาตัวหนึ่งที่พระนิพพานจะให้มาให้พยายามที่จะขอบุญจากพระนิพพานนะตัวพี่วันเนี่ยเวลาพี่วันมีอาการอย่างนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพี่วันเนี่ย ด้วยความที่มันเจออะไรที่ใหม่ๆนะ ลูกวัญชิตาวัญชานนท์ กำลังมีปัญหาในเรื่องความที่จะต้องผ่านพ้นสิ่งที่เป็นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ลูก ไม่มีทาง ที่จะสู้โดยที่ไม่มีผู้สนับสนุน ดังนั้นลูกจึงขออธิษฐานขอบุญของพระนิพพาน พี่วันจะยกมือสองข้างอย่างนี้เลยนะ แล้วจากนั้นขอให้บุญที่เป็นวิมุตติและก็เป็นความใสสะอาดบริสุทธิ์ตัวเนี้ยมาช่วยยกจิตลูกด่วนเลยก่อนที่ลูกเนี่ยจะมีอาการที่เขาเรียกว่าไปในทางอกุศล หากบุญพระนิพพานมีจริง และลูกต้องการที่จะกลับนิพพาน ลูกขอตัวช่วย แต่ของพี่วันเนี่ยด้วยความตั้งแต่เริ่มต้นหากท่านยังเมตตาสงสารขอพลังงานนี้จงเกิดขึ้นในเนื้อตัวชีวิตของลูกด้วยเถิดนี่เป็นการแสดงธรรมและนี่เป็นการแนะนำคนเข้าพระนิพพาน นี่เป็นการต้องการ บุญและธรรมธาตุดั้งเดิมมาหล่อหลอมทำให้ลูกเข้าสู่วิมุตติและขอให้อารมณ์หรืออารมณ์จิตอารมณ์ใจวิตกกังวลเครียดใดๆก็ตามจงถูกตัดสลายณบัดนี้ด้วยเถิด ให้หลับตาลงนิดนึงสงบลงนิดนึงนะคะ จากนั้นพลังงานเนี่ยจะเข้ามาในมือ ในเนื้อตัวชีวิตจะตืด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 เนี่ยหนักเลยค่ะ นะตัวพี่วันเนี่ย อธิษฐานขอให้เป็นพลังงานเข้ามาแต่ถ้าพี่วันอยากจะทำให้น้องๆรู้สึกว่าพลังงานนี้มีจริงขอให้ความรักและการประทานพรและช่วยเหลือในการแสดงธรรมและการอธิษฐานให้พลังงานตัวเนี้ยมาตัดสิ่งที่เรียกว่าราคะโทสะโมหะตัวเนี้ยแสดงด้วยเถิดเจ้าค่ะ เนี่ย พี่วันจะฟรืดอย่างนี้เลยนะไม่ได้แซงไม่ได้เป็นร่างทรงและไม่ได้ที่จะทำหน้าที่เป็นร่างทรงหรือเปิดตำหนักเพื่อทรงนะแต่เป็นเรื่องของการมาแนะนำคนเข้าสู่ที่สูงสุดที่เนื้อตัวชีวิตทุกคนทำได้ วันหนึ่งถ้าหนูใสสะอาดบริสุทธิ์และพลังงานหนูหล่อหลอมเป็นอรหันต์ได้ 100% เมื่อไหร่หนูจะใช้แอปอรหันต์ได้เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เหนือโลกเหนือจักรวาลเป็นพลังงานหนึ่งที่ทุกคนจะต้องฝึกเองและเรียนรู้เองนะคะสำหรับตรงนี้พี่วันเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งของน้องๆและเป็น พี่คนหนึ่งที่เดินทางมาถึงจุดนี้ได้แล้วจึงพยายามหันไปบอกน้องๆว่าเดินมาทางนี้แล้วเราจะหายเจ็บปวดใจและที่สำคัญ เราจะไวต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าผัสสะที่มาตัวเนี้ยตัวปัญญาเราจะเกิดก่อนที่เราจะทำอะไรพลาดบางทีเราจำเป็นต้องขอสิ่งที่เป็นความวิเศษของพระนิพพานคือพลังงานที่หล่อหลอมเนื้อตัวชีวิตเนี่ยหรือหล่อหลอมในการที่จะควบคุมจิตสังขารพอควบคุมจิตสังขารได้ต่อไปจะไม่ปวดใจจิตสังขารตัวนั้นเหมือนมันไม่มีเหมือนมันหายไปนี่แหละเขาเรียกว่าคนที่บรรลุธรรมแล้วไม่เสียดแทงใจ และไม่มีอาการที่เขาเรียกว่าใจเจ็บปวดได้อีกเลย แต่อาการที่เขาเรียกว่ารับรู้ คำที่มากระทบหรือความถือสาอะไรตัวเนี้ย เราสามารถที่จะค่อยๆใช้เวลาในการที่รู้ว่าเขามีคำพูดที่ไม่น่ารักมา เขาไม่ให้เกียรติเรา เขาไม่ให้คุณค่าเรา เขาพยายามประณามเราเหมือนกับสิ่งที่เขารังเกียจ แต่ณวันหนึ่งเนี่ย เรา จะพยายามไม่ไปใกล้ ไม่ไปโกรธ ไม่ไปรับคำนั้นมา ขอให้พ่อตัดสัญญาณตัวหนึ่ง ซึ่งพี่วันเนี่ยอธิษฐาน ถ้าพี่วันไม่อยากเจอใคร พี่วันไม่อยากพบใครจะไม่ได้เจอเลย แม้จะอยู่ในอุดรก็ตาม นี่คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนิพพานเนี่ยมีความวิเศษตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีตัวนี้นะ ถ้าเราไม่อยากเจอ ไม่อยากพบ ไม่อยากที่จะต้องสร้างกรรมกับคนนี้ต่อไป ขอเป็นอิสระจากกันแต่ขอให้รักษาใจของลูกก่อน ถ้าใจลูกยังไม่เข้มแข็ง อย่าให้สิ่งตัวนั้นเนี่ยนะมาปรากฏในจินตนาการ อย่ามาปรากฏในสิ่งที่เรียกว่าต่อตานะ หู จมูก กายใจ และอย่าให้มีคนเขาเรียกว่าเอาสิ่งนั้นมาพูดให้ลูกได้ยิน เพราะบางครั้งด้วยความที่เขาเรียกว่า บททดสอบบางทีจะมีการลง บางทีไม่ลงแบบนี้นะ แต่เป็นลงในฝัน หนีแล้วแต่ในฝันยังฝันว่าได้ไปใช้ ชีวิตร่วมกันอีก เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นอรหันต์แล้ว สิ่งที่คุณ จะต้องระวังคือจะมาในฝัน นะ เพราะฉะนั้นบางคนฝันมาปุ๊บเนี่ย จึงต้องพยายามทิ้งฝันนั้น นะ อย่าเอาคำฝันมาทำนายทายทักให้มันรู้สึกว่าฝันนี้ยังอยู่กับเรา เพราะวันหนึ่งถ้าเราบอกว่าทิ้ง เช่นบางคนฝัน เห็น ตัวเองเนี่ยไปถูกรถชนไปถูกยิง อุ้ย อาการห่อเหี่ยวเลยตื่นขึ้นมา รีบเลยไปทำบุญ ตุ๊ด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  ทำบุญเสร็จปุ๊บ มันยังคาใจอยู่ ต้องหาคนพยากรณ์ได้นะ นะ สิ่งที่พ่อพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าราชาผู้ที่มีฝันนะ มากที่สุดแล้วเอามาถามมากที่สุดก็จะมีพระราชาหนึ่งนะคะ สุดท้ายพ่อพระพุทธเจ้าจะบอกว่า นะ ท่านมหาบพิตร ฝันนี้จะไม่เกิดในปัจจุบัน แต่จะเกิดในอนาคต คืออนาคตไม่ใช่ตอนที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ด้วย ท่านสิ้นพระชนม์แล้ว เนี่ยคือสิ่งที่พี่วันถึงบอกว่าพ่อพระพุทธเจ้าฉลาด คำว่าฉลาดปัญญาเพราะอะไร เพราะถ้าจะบอกว่า ไม่ให้ฝันบางคนมันไม่ได้อะมันเป็นวิบากกรรมที่จะต้องเข้ามา บางคนเนี่ยก็โชคดีฝันไปในทางที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีความยินดี มีความสุขในฝัน แต่บางคนเนี่ยนะสำหรับคนที่เป็นอรหันต์ส่วนใหญ่นะคะจำไว้นะ จะไม่ฝันแนวนั้น จะฝันอีกแนวหนึ่ง จะฝันแนวที่เราจะต้องรับกรรม แต่ไม่ให้รับในชีวิตจริง แต่รับในฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าอรหันต์เนี่ยเวลาฝันจะไม่ค่อยฝันอะไรที่มันดีเลยนะ จะฝันเกี่ยวกับการที่แบบ ถ้า นี้ก็คือเรื่องความทุกข์ทั้งนั้น คือให้แจ่มแจ้งในอริยสัจนั่นเองนะคะ อันนี้พี่วันแค่จะเอามา บอกกล่าวว่าในบางครั้งอย่าคิดว่าคนที่บรรลุธรรมแล้วนอนไม่ฝัน ฝันนะ เวลาฝันเนี่ยบางคนก็คงฝันดีๆ คงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า คงไปขอทำนู่นนี่นั่น ไม่ แล้วแต่ นะ แล้วแต่ต้องจำไว้นะ ถ้าใครมาบอกว่าอรหันต์เนี่ยนะ เวลาพูดก็ไม่กระพริบตา สติดีมาก เวลานอนก็นอนไม่ต้องฝัน นอนแบบมีสติ เอานอนมีสติ นอนยังไงอะนะ นอนแล้วมันก็ต้องหลับพักผ่อน มันจะต้องแบบว่าทำให้เบญจขันธ์ตัวนี้สงบนิ่งนะ แต่ถ้านอนฝันคือเขาไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครพูดแบบนี้พี่วันค้านเต็มที่นะ พี่วันมาจากถูกยกจิตนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าอรหันต์เนี่ยพูดก็ไม่กระพริบตา มีสมาธิตั้งมั่น ความตั้งมั่นในจิตเนี่ย เขาตั้งมั่นแล้วที่เขาจะไม่มาเกิดเขาบรรลุแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเป็นหุ่นยนต์นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่วันจึงมาบอกว่าอรหันต์ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ อรหันต์เพียงแต่ว่า ในบางจุดนะคะ ถ้าเขาจะนิ่ง เขาก็จะต้องอาศัยสมาธิ แล้วก็อาศัยความที่เขาจะต้อง นะ เขาเรียกว่าฝึกฝนตนที่จะต้องนิ่ง เพราะโดยสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยหรือความเป็นมาของแต่ละคนเนี่ย ถ้ายังพูดเก่งก็อาจจะเป็นคนพูดเก่ง แต่ก็พยายามมาพูดธรรม หรือว่ามีในเรื่องของการที่พูดเป็น บางคนพูดเก่งกับพูดเป็นเนี่ย มันต่างกันนะ คนที่พูดเป็นเนี่ยบางทีพูดน้อย แต่พูดแล้วแบบมันมีความน่ารักเกิดขึ้น มันมีความที่ทำให้คนรู้สึกเมตตาเขาเกิดขึ้นได้ กับคนที่บางทีพูดเก่งในบางอย่างคือ พูดเก่งไปหมดทุกอย่าง อันนี้เราต้องเอาไว้ในจุดจุดหนึ่ง เวลามีจุดปะทะกันเกิดขึ้น นี่ ถ้าเกิดเจอคนที่เขาไฟแลบว่าเก่งพูดเก่งตัวเนี้ย เราต้องส่งใครไป คือในสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าความอย่างรู้ของพ่อพระพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านก็จะดูความ เขาเรียกว่าท่านอ่านสิ่งที่เป็นอินทรีย์หรือความกล้าของแต่ละคนตัวเนี้ยว่าจะเด่น ในเรื่องไหนนะ ซึ่งตัวเนี้ยท่านก็คือรู้วาระจิต แล้วก็รู้กำลังของแต่ละคน ว่ากำลังจิตกับกำลังกายของคนนี้เวลาแมทกันแล้วเนี่ย เขาจะสามารถทำสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความชำนิชำนาญ แล้วก็เป็นความที่เขาเนี่ยสามารถจะมีความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยได้ขนาดไหนเนี่ยคือสิ่งที่พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระสัพพัญญูเนี่ยจะรู้เรื่องราวตรงนี้ เหมือนที่ท่านมาวันนั้น ท่านก็บอกว่า วันนี้ สิ่งที่ท่านพูดกับพี่วันนะ แล้วก็พี่วันเนี่ยไม่เคยโกหกเลยนะ สุขสันต์วันเกิดลูกรัก วันนี้พ่อจะมายกจิตให้ ท่านพูดว่ายกจิตให้นะ ท่านไม่พูดคำอื่นเลยนะ วันนี้พ่อจะมายกจิตให้ นะ แล้วก็ให้ลูกขอพรพ่อ3ข้อ และพ่อก็จะขอให้ลูกทำงานเพื่อพระนิพพาน พ่อสัญญาว่าจะให้ลูกเข้านิพพานชาตินี้ นะ พี่วันก็จะเป็นแบบแม่บ้านธรรมดานี่แหละนะ ไม่รู้ทำอะไรเลย นึกในใจแนะนำคนเข้าพระนิพพานแล้วทำมันตั้งเยอะแยะจะไปเริ่มตรงไหนนะ พี่วันก็เริ่มแต่ตรงนี้เลย นะ ลูกอธิษฐานถึงข้างบนว่ายังไง ข้างบนสะเทือนตนพ่อต้องลงมา พระอรหันต์ทุกพระองค์บอกว่าให้ช่วยไปดูฆราวาสคนนี้หน่อยนะ เนี่ยคือสิ่งที่ แล้ว สิ่งเหล่านี้นะ พี่วันจึงรู้ว่า โอ้โห นะ ไปแบบนี้นี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะ ไม่เคยไป ไม่เคย <laughs> ไปสวดมนต์ที่ไหนนะ เป็นคนที่ไม่ชอบบทสวดยาวๆ ไอ้ที่สวดแบบสวดยาวๆยาวๆยาวๆอ่ะ ไม่ชอบเลยนะ มีความรู้สึกว่าสวดยาวแล้วมันเสียเวลา มันไม่ได้ใช้การพิจารณาธรรม เพราะสิ่งที่เราจึงมาสำนึกว่า อ๋อ เป็นเพราะเราไม่รู้ภาษาบาลีกับสันสกฤตว่ามันแปลว่าอะไร การสวดมนต์จึงเป็นแบบนกแก้วนกขุนทอง ทำให้ตัวเนี้ยนะ ตัวปัญญาเวลาเกิดแล้วมันชอบพิจารณา มันชอบที่จะพูดอธิษฐานเป็นภาษาไทยมากกว่า มันชัดเจนกว่า นี่แหละ คือเป็นสิ่งที่พ่อต้องการที่จะเอาพี่วันเนี่ยนะ มาบอกกับนะ ข้างบนว่าเนี่ย คนนี้ไม่ได้บวช แต่คนเนี้ย นะ เขาอธิษฐานเลย ถึงผู้ที่ไม่มาเกิดทุกท่าน โปรดเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ลูกมีความทุกข์หนัก ลูกไม่อยากมาเกิดแล้ว ถ้าท่านเนี่ยสามารถเป็นผู้ที่ไม่มาเกิดแล้วเนี่ย และ ยับยั้งให้ลูกไม่มาเกิดได้ ลูกจะขอ ให้ท่านช่วยเหลือบิณฑบาต และลูกจะต้องทำอย่างไร ก็ขอให้ท่านมาดลจิตดลใจ เพราะลูกเนี่ยไม่รู้ทำเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะ ทั้งชีวิตทำแต่ธุรกิจเจ๊งมาตลอด ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ นี่คือสิ่งที่พี่วันมายอมรับ แล้วก็จึงมาบอกว่าชีวิตที่จากนี้ไปนะ จิตใจที่เปลี่ยนแล้วของพี่วันตรงเนี้ย พี่วันจึงกล้ามาบอกว่า ถ้าใครยังไม่มีที่พึ่งอย่างแท้จริงนะ สามีลูกไม่ใช่ที่พึ่งอย่างแท้จริง ครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งสูงสุดอย่างแท้จริง นะ เป็นผู้ที่คอยนะ เวลาเราดีเขาก็ภาคภูมิใจกับเรา เวลาเราทำอะไรผิดเขาก็อาจจะมีการติติง แต่สิ่งที่เบื้องบนเท่านั้น คือที่พึ่งที่สูงสุด นะ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้ของแท้ของจริงของเรา ไปหาของปลอมจากที่อื่น เขาอยู่ได้แค่ชั่วขณะหนึ่ง ที่เรามีชีวิตเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่วันจึงบอกว่าเนี่ยใช้เวลาตรงนี้ ให้เสียเวลาทุกวัน ในการที่เราเนี่ยจะมาฝึกฝนจิตในการที่หนึ่งเพิ่มธรรมลงไปที่จิต วันละข้อเนี่ยอย่างวันเนี้ยพี่วันก็ได้แล้วว่าอ๋อ นะ กรรมที่ไม่ไปเป็นอะไรนะไส้เดือน กับพยาธิ ต้องไม่ไปทำกรรมตัวนี้ แล้วให้มันมีผลของกรรมให้เราไปเกิดเป็นตัวนั้นตัวนี้นะสุดท้ายแล้วก็พี่วันก็ คิดว่านะ อย่างนี้ไม่รู้ว่าน้องๆจะรู้ไหมว่าอย่างนี้กลุ่มฮามัสเนี่ยจะไปเป็นไส้เดือนกับพยาธิทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้เนาะนะวันนี้พี่วันเองก็ นะ เพราะว่ามองเห็นเขาขุดอุโมงค์แล้วเวลาเขาอยากได้ตังค์ เวลาเขาอยากได้ตังค์จากให้คนช่วยเหลืออย่างเงี้ยเขาก็จะมีการแบบว่าเหมือน เวลาได้ตังมาเนี่ยแทนที่จะเอาไปพัฒนาปัญญาทางอื่นเนี่ยก็มาซื้อแต่อาวุธประหัตประหารนี่แหละทำให้อาถรรพ์ตรงเนี้ยมันไม่ได้รับการแก้ไขนะคะแล้วก็นะสิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องระหว่างเขาเรียกว่า วิบากกรรมที่ใหญ่ที่เป็นกลุ่มนะคะ พี่วันก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเมืองพุทธแล้วก็ที่สำคัญทุกคนปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเชื่อพ่อพระพุทธเจ้าต่อไปนะคะนะพระอาทิตย์ไม่ขึ้น7ดวงเมื่อไหร่นะคะ โลกจะไม่ถูกสิ้นทำลายนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาทำนายทายทักว่าจะสิ้นโลกจะเกิดสงครามครั้งที่3จะอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูแล้วก็ติดตามว่าคุณน่ะยังไม่ได้ในส่วนที่เป็นพระสัพพัญญู คุณไม่ควรที่จะทำนายอะไรเพราะทำนายไปแล้วมันอาจจะผิดนะพี่วันเนี่ยเกิดจากการที่มาพูดตรงนี้นิดนึงเพราะน้องเคยถามว่า นะ มีอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ว่าจะบอกว่าสิ้นโลกนะตัวพี่วันก็บอกว่าตัวพี่วันนะ ถ้าพี่วันมองพระอาทิตย์วันนี้ยังขึ้นดวงเดียวพี่วันบอกว่าพี่วันเชื่อพ่อพระพุทธเจ้า เพราะ พ่อพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูและพี่วันก็เชื่อเบื้องบน ว่านะถ้ามีอะไรท่านก็อาจจะเมตตา ที่จะคอยมาให้กำลังใจหรือทำให้ใจเราฟูขึ้นในการที่จะอยู่ในตรงนี้โดยที่ไม่วิตกกังวลเกินไปนะวันนี้พี่วันก็บอกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น7ดวงไม่ต้องแบบกังวลนะให้เชื่อในสิ่งที่เรานะคะจะเข้าวิมุตติแล้วเราก็รู้ว่านะธรรมธาตุหรือธรรมชาตินี้เขาไม่ใช่ที่จะไม่มีผู้คุมกฎดูแลนะ วันนี้พี่วันก็กราบสวัสดีวิดีโอนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนนะคะวิดีโอนี้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอต่อไปว่าจะมีคำถามจากใครหรือเปล่านะคะสวัสดีนะคะ